แมลงปอมันมีสี่ปีกมันบินหลบหลีกกันได้ว่องไว เหนื่อยแล้วบินเกาะกิ่งไม้เป็นที่อาศัยผ่อนพักกายา แมลงปอบินล้อเล่นลมตามันกลมกลมมองเห็นแต่ไกล ขยับปีกพอบินว่องไวแมลงปอปีกใสสวยสดงดงาม
เลข2 ตอบให้หลังเลข2 ตอบ
ฟ้าใสสู้
กลับด้านกลับด้าน
มันเป็นตัวอะไรอ่ะ
เลข 4 ก็มาแล้วต่อ
เป็น
เลข5แล้วต่อด้วยเลข
ไม่ต้องแกะไหม คุณครูวันนี้หนูมีชุดเรียนดับ
โอ้โหเด็ก
แมลงปอมันมีสี่ปีกมันบินหลบหลีกกันได้ว่องไว เหนื่อยแล้วบินเกาะกิ่งไม้เป็นที่อาศัยผ่อนพักกายา แมลงปอบินล้อเล่นลมตามันกลมกลมมองเห็นแต่ไกล ขยับปีกพอบินว่องไวแมลงปอปีกใสสวยสดงดงาม
ด้วย จะผักด้วย
นี่ไง
พูด
แมลงเต่า
แล้วอะค่ะ
ทองกัดใบฟักทอง
กินเก่งขึ้นไกลๆนะคะ
เป็น รู
นี่ไง
ดูงามตา
ตั๊กแตนใบไม้
ไปดูมารักแมลงเต่าทอง
แบบนี้เลยต้องทำแบบนี้ ไม่ ต้องทำแบบนี้แล้วก็ทำ
แมลงเต่า
แบบนี้
ทองกัด
แบบนี้
ใบฟักทอง
แล้วก็
เป็น
เจอนั้น
รู ดูงามตา
แล้วก็แมลงปอแล้ว
ดูไปดูมารักแมลงเต่าทอง
ก็เห่า แล้วก็ มันก็เลย
กิน แมงป่อง แดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะ ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแดงมันเต้นระบำจนหัวขมำตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิกตัวจิตในเจ้ามด เจ้ามดแดงทำไมต้องแกล้งมาเกาะแข้งเกาะขา ประเดี๋ยวก็วิ่งขึ้นเสื้อผ้าอุ๊ยอุ๊ยมันคันนะตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแม้มันจะตัวเล็กแต่หัวใจมันไม่เด็กใจมันเด็ดแสนขยัน ใครกล้าดีมาทำร้ายฉันรังมารุมหัวช่วยกันรุมเข้ามาทันที สู้ยกมือกันสู้สู้แพ้ชนะก็ไม่รู้แต่ไม่ถอยไม่ค่อยหนี มดเจ้าช่างแสนดีทรหดอย่างนี้จำอีกทีก็คือมดแดง
หึงหึงหึงเสียงผึ้งบินมาเร็วไว ก่อเกสรดอกไม้แล้วดูดน้ำหวานทันที หึงหึงหึงแล้วผึ้งกับรังเปรมปรี เก็บน้ำหวานทันทีไว้ที่โรงรังมันเอ่ย หึงหึงหึงเสียงผึ้งบินมา
อะไรนะคะ แมลงเต่าทองเปิดหมดเลย เต่าทองจริงๆด้วย
สอง
อ๋อสองตึ้ง
แมงมุมให้ความฉันสามครับ
ตัวอะไรอ่ะ
แมงมุม
มีคนบอกว่าทายว่าแมงมุมมาดูซิว่าใช่แมงมุมหรือเปล่าเปิดตัวที่สามออกมาปึ๊บ
ใช่
ตัวอะไรเอ่ย
แมงมุม
แมงมุมค่ะ
แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหล ลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาววาววาว
เดินเป็นแถวยาวคนเข้าของกันไป ขนมชิ้นใหญ่คนไปไว้ A N T N N นั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว A N T N N นั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว
สีฟ้าๆมันคืออะไรอะคะ ขาแมลงมีกี่ขาคะ
หกขา
ยอดเยี่ยมค่ะ
ขนมชิ้นใหญ่คนไปไว้ในรัง A N T N N นั้นแปลว่ามด
น้องมิวดูสิขาสองข้างของ แมลงของน้องมิวเท่ากันหรือเปล่าฝั่งนี้มีกี่ขาคะ นับดูสิคะ
หนึ่งสองสามสี่
สี่ขาแล้วข้างนี้มีกี่ขาคะ
หนึ่ง
ทำยังไงดีขาไม่เท่ากัน อ๋อ แมลงมีกี่ขาคะ
หก
งั้นเราจะเอาไปไว้ตรงไหนดีคะ
เจ้านอนตัวใหญ่
เอาไปต่อไหมคะ ถ้าย้ายอันนี้ไปไว้ข้างนี้หนึ่งอันแล้วข้างนี้หนึ่งอัน หนึ่งขา
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ยอดเยี่ยมค่ะแต่ว่า เวลาขาของแมลงมันจะโผล่ออกมามันจะออกมาจากด้านไหนคะขาของแมลงฟ้าใสบอกมิวหน่อยได้ไหมคะ ขาของแมลงมันจะอยู่ตรงไหนคะ
จะอยู่ข้างใต้
ข้างตัว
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 ไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าในเต็นท์ดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าจะสวยจังเลย เป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าจะสวยจังเลย แมงมันมีแปดขาส่วนแมลงมันมีหกขาแมลงสาบมันมีหกขา แมงมุมมันมีแปดขา มีหกขาเรียกว่าแมลง มีแปดขาเรียกว่าแมง แมงมันมีแปดขาส่วนแมลงนั้นมีหกขาแมลงสาบมันมีหกขา แมงมุมมันมีแปดขา มีหกขาเรียกว่าแมลง มีแปดขาเรียกว่าแมง
ตุ้มตวมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ
ตุ้มตวมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว
แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
เป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
ตุ้มตวมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันหนอ
กระดึกกระดึกไป กระดึกกระดึกไปกระดึกกระดึกไป กระดึกกระดึกไป กระดึกกระดึกไป กระดึกดึกไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึกกระดึกกระดึกดึกดึกกระดึกกระดึกกระดึกดึกดึก
แมลงเต่าทองกัดใบฟักทอง เป็นรูรู ดูงามตา ดูไปดูมารักแมลงเต่าทองแมลงเต่าทองกัดใบฟักทอง เป็นรูรู ดูงามตา ดูไปดูมารักแมลงเต่าทอง แมลงเต่าทองกัดใบฟักทอง เป็นรูรู ดูงามตา ดูไปดูมารักแมลงเต่าทอง เป็นรูรู ดูงามตา ดูไปดูมารักแมลงเต่าทอง แมลงเต่าทองกัดใบฟักทอง